สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เห็นหั่นเนื้อแบบนี้ รู้ไหมว่าเราจะทำอะไรกินคะ ตามมาดูนะคะ ใช้เครื่องสไลด์เอาเลยค่ะ เพื่อความสะดวกรวดเร็ว วันนี้ฝนตกทั้งวันเลยค่ะ ฝนตกดีมากเลยช่วงนี้ทำให้อากาศเหมาะแก่การกินของร้อนๆ อย่างเช่นจิ้มจุ่ม หมูกระทะ ฮอตพอต หรือว่าสุกี้นะคะ แต่ว่ามื้อนี้เฮาสิกินพันซี้นค่ะพี่น้อง กินพันซี้นกับแจ่วบักนัดเคยกินบ่ เป็นอาหารมาจากทางประเทศลาวค่ะพี่น้อง ซี้นนี่ค่ะ แล้วก็มีข้าวปุ้น มี มีแผ่น แผ่นแป้ง แบบแป้งปอเปี๊ยะเฮานะคะ แผ่น แผ่นแป้งปอเปี๊ยะ แล้วก็ผักสด เป็นสะระแหน่ ผักสลัด ผักหอมป้อม ผักชีบ้านเฮาเนาะ มากินนำกันเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้แบบอีสาน ลาวอีสานบ่ แจ่วบักนัด แจ่วปลาแดก สูตรก็บอกแล้วเนาะค่ะ มีสูตรบอกเรียบร้อยแล้วว่าเฮ็ดจั่งใดดีค่ะ มากิน มากินอะไรดีวันนี้ แจ่วบักนัด กินกับพันซี้นพี่น้อง เป็นอาหารแบบลาวๆ คล้ายๆซี้นจุ่มบ้านเฮาเนาะ อันเดียวกันหั่นล่ะกับซี้นจุ่ม แต่ว่าอันนี้น้ำจิ้มมันจะเป็น เป็นแจ่วบักนัด แจ่วบักนัดกะเฮ็ดสูตรให้เบิ่งละเด้อ ผู้ใดอยากกินกะเบิ่งเอาอยู่ในอันคลิปนี่ล่ะค่ะ เฮ็ดไว้เรียบร้อยละว่าใส่หยังแหน่ กินกับแผ่นแป้งปอเปี๊ยะ กินสูตรนี้ก็ได้ แล้วแต่ผู้มักเด้อ สูตรไผสูตรมัน มากินนำกันเด้อค่ะ มีผักสะระแหน่ สะระแหน่ ผัก ต้น ผักชี หอมป้อมบ้านเฮาเนาะ ผักสะระแหน่ เส้นข้าวปุ้น มาพันซี้นนำกันเด้อค่ะ พันซี้นกับแจ่วบักนัด หาซี้นสุกกัน น้ำซุปก็มีแต่ มีแต่น้ำมะพร้าวอ่อน แค่นั้นค่ะ เราบ่ได้ใส่อย่างอื่นก็เพิ่มน้ำเปล่าแหน่หน่อยนึงก็ได้ แล้วก็ใส่คนอร์ปรุงรส อันนี้สิกินแบบห่อใส่แป้งปอเปี๊ยะเนาะค่ะเนาะ มาวางใส่ผักพัน น้ำจิ้มราดลงไปเลยค่ะ ห่อคือปอเปี๊ยะเนาะ ห่อคือปอเปี๊ยะ พัน นี่ค่ะ ย่านบ่เค็มก็เติมจิ้มลงไปอีกก็ได้ จิ้ม จิ้มหลายก็สิเค็มเด้ มันเป็นแจ่วปลาแดก แจ่วบักนัด
เอาไฟอ่อนลงไปเรื่อยๆแค่สด
ซดน้ำซุปตาม น้ำซุปอร่อยมาก หอม หวานธรรมชาติจากน้ำมะพร้าว เป็นน้ำมะพร้าวอ่อนนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ เนื้อมะพร้าวก็กินได้นะคะ นี่ค่ะ เป็นเนื้อมะพร้าวอ่อน แผ่นแป้งต้องแช่น้ำร้อนก่อนนะคะ จะได้นิ่ม กินเลยไม่ได้นะคะ ต้องเอาแช่ ต้องเอาแช่น้ำร้อนก่อนค่ะ ให้แผ่นแป้งมันนิ่ม ใส่ผักสลัดเข้าไป ตามด้วยใบสะระแหน่ ผักชี ขนมจีนต้มเองค่ะ ซื้อเส้นแห้งมามาต้มเอง น้ำซุปอร่อยมากๆเลยค่ะ สดร้อนๆด้วยกัน อากาศเย็นๆ ฝนตกทั้งวันอีกค่ะวันนี้ น้ำซุปอร่อยมาก แจ่วหมากนัด ฝีมือ มาดามติ้งเองค่ะทำได้สูตรมาจากหลานสาวที่อเมริกาค่ะ หลานสาวให้สูตรมา หลานสาวอยู่อเมริกา บอกวิธีทำพันซี้นกินกับแจ่วบักนัดค่ะพี่น้อง แซ่บ แล้วก็โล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 แป้ง อ่ะ เป็นอย่างนี้ค่ะ กลัวไม่กลัวไม่เค็มก็จิ้มอีก จิ้มแจ่วบักนัดอีก อืม อร่อยค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ คุณผู้ชมพี่ๆเพื่อนๆ ฝาก ช่องมาดามติ้งด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ